ประกบคู่ซุปตารุ่นใหญ่ยุค เก้าสิบ ฮือฮาลิซ่าถ่ายภาพคู่ดารารุ่นเก่าของไทย อยู่กับใครผู้ใหญ่ก็เอ็นดู ดูเหมือนว่าตอนนี้ลิซ่าและทีมซีรีส์เรื่อง The White Lotus Season สาม จะเดินทางมาถ่ายทำที่ประเทศไทยกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ล่าสุดมีภาพของลิซ่ากับคุณภัทราวดีมีชูทน ดาราไทยรุ่นเก่า ศิลปินแห่งชาติ สาขาศิลปะการแสดง ออกมาให้ได้เห็นกัน คาดว่าจะเป็นภาพถ่ายในกองซีรีส์ อย่าลืมกดติดตามหรือฝากคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้นะครับ ขอบคุณครับ